ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายครับเนาะ นี่ก็จากหน้างานจริง อันนี้ก็เป็นตู้อีกชนิดหนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่ผมได้มาทำแก้ให้เขา เนาะต่อเป็นแบบใหม่ที่การไฟฟ้ากำหนดให้ก็คือ เป็นตู้ขนาดเล็ก เล็กมากๆนะครับดูมือผมเนี่ย ใหญ่กว่าตู้อีกอะ ช่างทำงานค่อนข้างลำบาก <laughs> แต่เป็นตู้เก่าเนาะไม่ได้บอกใช่เป็นตู้ใหม่ตู้เก่าของเขา ก็หลักการเดิมครับ ไฟเข้าหัวเบรกเกอร์ นะครับเนาะ นะครับ ไฟเข้าที่หัวเบรกเกอร์ จ่าย จากตัวเบรกเกอร์ไปจ่ายให้ ลูกสะกิดย่อยข้างบน นะครับเนาะ ส่วน neutral ตามหลักเลย เข้า bar ground ออกจาก bar ground มาใส่ให้เบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์ไปจ่ายให้ วงจรในบ้านคือ neutral ชุดนี้ ครับเนาะ ส่วน bar ground ก็เข้าที่ ไอ้ผู้ผิดส่วนส่วนกราวก็เข้าที่ bar ground ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะหลักการเดิมๆไม่ว่าจะเป็นตู้ยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับต่อแบบนี้เหมือนกันหมดเลย neutral เข้า bar ground นะครับเนาะออกจาก bar ground จ่ายให้เบรกเกอร์ออกจากเบรกเกอร์ไปจ่ายให้วงจร ของบ้าน ส่วนลายก็เข้าตรงๆจากเบรกเกอร์แล้วออกจากตูดเบรกเกอร์ไปจ่ายให้ลูกสะกิดย่อยพ่วงลูกสะกิดย่อยไปให้ลูกหนึ่ง และจากข้างล่างก็เป็นจ่ายให้บ้านนะครับเนาะก็เดิมๆเพียงแค่เป็นแนวทางให้การทำของแต่ละคนเนาะมันอาจจะไม่เหมือนกันช่างเนาะช่างบางคนอาจจะยึดติดที่ของเดิมๆก็เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ เป็นแนวทางนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับเนาะ ครับผมก็ยังไงก็ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ